นี่คือเซรั่มซูเปอร์ซี
เออ
คือหลายคนเนี่ยซื้อโกเซรั่มของเราไปใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาริ้วรอยเลยเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีตีนกาไม่ได้มีร่องน้ำหมากแต่มีปัญหารู้สึกว่าเอ้ยหน้าเนี่ยมันไม่กระจ่างใสหรือพูดภาษาชาวบ้านคือหน้าโทรมนั่นแหละ
ครับใช่ อืม อ๋อ หมองๆหน่อย
นะครับคืออันนี้ต้องบอกว่าเราเฉพาะคนที่อยากจะหน้าสดออกจากบ้านหน้าดูมีเลือดฝาดแล้วก็หน้ากระจ่างใสนะครับเป็นเหมือนสาวเกาหลีนะฮะซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วหลายคนอาจจะเคยซื้อเป็นครีมซองตามร้านสะดวกซื้อนะ
อืม อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครับถูกกว่าทุกประตูแน่นอนนะฮะวันนี้บอกก่อนเลยว่าใครที่เคยซื้อโกเซรั่มไปอันนั้นเก็บไว้ทาก่อนนอนแต่ซูเปอร์ซีเนี่ยทาก่อนออกจากบ้านแล้วเพื่อนจะทักเลยว่าเอ้ยทำไมวันนี้ดูมีราศีขึ้นนะไปทำอะไรมาไปยิงหน้าเลเซอร์หน้ามาหรือเปล่านะครับแต่ให้คุณบีครับย้ำแบบสั้นๆเลยว่า
ครับ อ๋อตอนเช้า เออ
ค่ะ
ทำไมต้องซื้อเซรั่มของอามาโดครับ
บอกว่าขนาดมันคุ้มมากเลยลองเช็คที่โต๊ะเครื่องแป้งของทุกคนดูนะคะ
อืม
เซรั่มที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย สิบห้ามิลลิลิตร หรือเปล่า สิบห้ามิลลิลิตร นี่ครึ่งเดือนแล้วหมดเลยนะ
อ่า เออ
นิดเดียวเองเท่านั้นนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทเคยเสียกัน หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร ใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้เนี่ยหกร้อยเก้าสิบ
อืม
ต้องเคยเสียกันนะคะ แล้วก็เดือนครึ่งก็หมดแล้ว แต่นี่ซูเปอร์ซี
อืม
ร้อยมิลลิลิตร ปูดมาถึงนี่เลยค่ะ
นี่เลยนะ
นี่
ใช้ได้เกือบ ห้าเดือน
ถูกต้องนะครับแต่ขอเฉลยก่อนว่าในขวดใหญ่ๆนี้อุดมไปด้วยในส่วนของเซรั่มนะครับที่มันจะเป็นเม็ด bead เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหมฮะคือเฉพาะอันนี้เลยนะเขาไม่ให้ใช้เป็น เอ็ม แอล นะเขาให้เรียกเป็นกรัมเพราะว่ามันแทบจะเป็นโมเลกุลเม็ด bead นวัตกรรม double นะฮะ bead แบบนี้แล้วคือพอทาไปเนี่ยเม็ด bead มันจะแตกตัวแล้วทะลุเข้าผิวหน้าไปอีกก็จะทำให้ใครที่โทรมมากๆหรือว่าผิวหน้าไม่กระจ่างใสเวลาถ่ายรูปกับเพื่อนแล้วดูหมองคล้ำเนี่ยก็จะสดสดใสกว่านะครับแต่ที่สำคัญที่สุดในขวดนี้มีวิตามินซีบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ทาปุ๊บเนี่ยเหมือนบีบส้มลงหน้าเลยอ่ะเออแต่เป็นส้มที่เราเนี่ยเอาไปอุดมในส่วนของวิตามินเพิ่มอีกเพียบนะตั้งแต่ในส่วนของวิซีจากส้มสีเลือดสามสายพันธุ์ซึ่งผ่านผลวิจัยจากประเทศอิตาลีนะครับว่า Amado Face Super C Serum ขวดนี้สามารถปกป้องแสงแดดได้ด้วยคือหลายคนบอกว่าเอ้ยทาอะไรนะกันแดดแล้วมันเมือกหน้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราทาเซรั่มซึมลึกเข้าหน้าแล้วปกป้องแสงแดดได้ด้วยนะครับพูดได้ตามกฎหมาย
ว้าว